สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่สามมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าจะมีหมองใดดีหมองใดเด็ดหมองใดเด็ดหมองใดดังนะครับดอลลาร์ก็สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะมักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับดอลลาร์ก็สิเอาตัวเลขแนวทางของปู่สายตัดสูตรทำเงินนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมก่อนอื่นเฮาสิไปเบิ่งงวดที่ผ่านมาจากสองงวดก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าสูตรทำเงินของปู่เป็นจังไดแน่นะครับผม เอฟ ซี บางท่านอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะครับมาเบิ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ปู่ไหมานะครับเป็นเลขตารางแบบนี้พี่น้องนะครับแล้วก็พร้อมด้วยตัวจับคู่เน้นให้ตัดให้นะครับผมจับตาเบิ้งให้ดีพี่น้องส่วนมาก ปูตัดตัวใดมักจะออกตัวนั้นนะครับเลยได้ฉายาปู่สายตัดนะครับผม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกหกเก้าศูนย์กับหกศูนย์ล่างนะครับปูจับคู่ให้นะครับนี่ครับเก้าคู่เก้าชุดตัดศูนย์หกพี่น้องนะครับตัดนี่ปูไม่ได้ตัดถิ่มด้วยพี่น้องนะครับตัดเพื่อที่จะให้เหลือหน่อยลงซื่อๆเพื่อผู้ใดอยากได้หน่อยคู่จริงๆปูไข่มาแบบเป็นชุดเต็มเลยนะครับชุดตารางนะครับเป็นเลขมาครบนะครับมาถึงสามตัวเลยพี่น้องเก้าศูนย์แล้วก็หก นะครับผมอันนี้คืองวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวห้องมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก็แล้วกันพี่น้องนะ นี่ครับหนึ่งมิถุนายนนะครับ ปูไฮมานะครับเป็นเลขตารางนะครับเลขจับคู่นะครับผมจับคู่ให้เก้าคู่เก้าชุดคือเก่านะครับด้านบนนี่จะเป็นหลักสิบพี่น้องด้านล่างจะเป็นหลักหน่วยนะครับ ตัดสามเก้าออกอีกพี่น้องนะครับผม ปูจะตัดให้เหลือหน่อยลงจะซื้อนะครับแต่ว่าได้ตัดทิมนะครับแต่ว่าปูตัดให้สำหรับผู้ใดที่อยากให้มันหน่อยคู่ปูเด่นให้ที่สี่แปดนะครับเป็นที่น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะนะครับเลขที่ออก ห้า เก้าสามกับสี่สอง นะครับ ตัวกลับพี่น้อง นะครับผมตัวกลับของปูแล้วก็เป็นตัวตัดพร้อมจับตาเบิ่งให้ดีก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเลขที่ปูตัดนะครับ ชุดมากครบก็มาถึงสามตัวนะครับ อ่าเทิงเก่าเทิงสามเทิงห้า นะครับผมจับคู่ก็จับให้สามเก้านะครับ ก็มาออกตัวกลับเป็นเก้าสามนะพี่น้องเนาะนะครับงวดนี้มาตามกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปน้ำกันนะครับ อ่าขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับพี่น้อง เป็นลายมือของปูนะครับที่ทางทีมงานใดนำส่งมาให้พี่น้องเนาะ นะครับอาจจะตัวน้อยแน่เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งไหม นะครับลอกให้เบิ่งไปน้ำกันเลย นะครับ เขียนฉายาปู่ก่อนนะครับ ปู่ สายตัด เป็น สูตรนี้นะครับเป็นสูตรทำเงินนะครับปกติแล้วปู่จะมีอยู่หลายสูตรพี่น้อง ปู่จะเอาหลายๆสูตรนะมาคำนวณแล้วก็จับตัวเด่นมาใส่กันนะครับผม แต่สูตรนี้เดินดีเป็นสูตรเลขตารางนะครับเป็น หกตัวนี้เป็นชุดมาครบเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่ามันมักที่มานำกัน นะครับตามสูตรคำนวณก็มีหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ด้านบนเป็นหลักสิบด้านล่างเป็นหลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับ สิบหก มิถุนายนนะครับผม สองห้าหกเจ็ด เบิ้งตัวเลขนะครับ ปู่ได้เขียนสูตรให้เบิ้งนำนะครับผม อาจจะ เบิ้งไล่ๆแน่นะพี่น้องดอลลาร์ก็เลยลอกเฉพาะจุดสำคัญมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดจังเข้าไปติดตามรับชมทางทีมงานที่ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องนะครับก็มีหลายช่องที่ไปถ่ายทำนะครับผม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เลย ปู่ให้มาหก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ หนึ่ง สองแล้วก็สาม นะครับ เป็นเลขชุดเลขตารางนะครับ นะครับ มาด้วยกันได้นะครับผม มีโอกาสมานำกัน แล้วก็ผู้ให้วิ่ง วิ่ง ที่หนึ่งกับศูนย์นะครับ จับคู่ให้นะครับเก้าคู่เก้าชุด ครับผม ด้านบนเป็นหลักสิบครับหกหนึ่ง นะครับ หกสอง หกสามนะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ แปด หนึ่ง แปดสอง แปดสามนี่นะครับผม เก้าคู่เก้าชุดคือเก่า นะครับตัวเลขแนวทางของปู่สายตัด มีโตเด่นโตเน้นให้นำนะครับผม เน้นให้สองคู่ที่หลักแปด แปดหนึ่งกับแปดสาม ปูวงกลมให้เลย นะครับผม อันนี้ขีดเส้นใต้น่าจะเป็นชุดร่องนะครับ มีตัวหนึ่งบริขีดเส้นใต้นะครับก็คือหกสาม นะพี่น้องอ่าเบิ่งตามกระดาษที่ขึ้นหน้าจอนะครับผม แล้วปูตัดให้นะครับตัดออกไปก็คือให้มันหน่อยลงซื้อๆแล้วพี่น้องบริตัดทิมนะครับตัดออกไป ให้น้อยชุดคันผู้ใดอยากอ่า เอาไปหน่อยคู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตัดตัวใดออกตัวนั่นนะครับผม สังเกตเบื้องงวดวันที่ สิบหกนะครับปูตัด ศูนย์หกเก้าห้านะครับและหนึ่งหก ออกตัวกลับนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับปูตัดสามเก้าสี่ศูนย์นะครับออกเก้าสามสามเก้าพี่น้องนะครับ อ่าผม งวดนี้นะครับวันที่สิบหกมิถุนาปูตัดหกสอง เจ็ดสอง แปดสองแล้วก็เจ็ดสามพี่น้อง นะครับพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยนะครับ ปูไห่มาตามสูตรคำนวณนะครับผมคำนวณได้ตัวใดปูก็ให้ตัวนั้นพี่น้องคันมักคันชอบก็จังเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคันบ่มักบ่ชอบนะครับเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเลือกหนึ่งสำนักที่เราชอบนะครับผมส่วนสำนักอื่นๆเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเอามาเปรียบเทียบกับสำนักที่เฮามักสำนักที่เฮาชอบนะครับผมอ่าต้องขอบพระคุณนะครับทางทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผมกราบสาธุปู่สายตัดนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมนะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแล้วพบและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ